คือมันเป็นรถที่แม่งมองแล้วแม่งน่าแต่งจัดอะกูพูดเลยใช้คำว่าจัดนะแต่จริงๆใช้คำว่าน่าแต่งเลยอะ
ใช่ ครับ เอ้ยนอยขิงดิขิงพี่เขาหน่อยดิ
สักเท่าไหร่เชียว
มันจะไปอะไรรถมันก็ได้แค่นี้แหละ
ใครที่ดูอยู่นะฮะนี่คือ
วันที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
โอ้โหมึงบอกวันด้วย
เฮ้ยอวยพรด้วยฟัง
ยี่สิบเอ็ดเวลาสิบหก
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแชมป์สามร้อยนะฮะวันนี้เราอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับวันนี้เราจะมา test drive เจ้ารถ เอ็ม จี ห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับหลังจากที่เรารีวิวที่ถนนจริงมาแล้ววันนี้เราจะมารีดสมรรถนะในสนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับแต่วันนี้ผมบอกเลยว่าผมเองอาจจะถ่ายทอดในสนามได้ไม่ดีเท่ากับรุ่นพี่ผมคนหนึ่งนะฮะคือน้าแจ่มแหลมจุงเบยนะฮะจะมารีวิวเจ้ารถ เอ็ม จี ห้า คันนี้แบบถึงพริกถึงขิงครับว่ามันดีหรือไม่ดีหลังจากที่คลิปที่แล้วผมบอกไปแล้วแต่วันนี้เราจะมาฟังจากกูรูที่เล่นรถจริงๆและจะเริ่มวิจัยรถคันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะผมขอบคุณ เอ็ม จี Elise Motor นะครับหรือ เอ็ม จี พระนครด้วยที่แนะนำและเชิญชวนผมมาลองรถคันนี้ที่สนามนะครับและที่สำคัญครับเรามีข่าวสารที่จะแนะนำคุณทุกคนนะที่สนใจรถ เอ็ม จี ห้า รุ่นนี้นะครับอยากรู้ข้อมูลอยากรู้ detail อยากรู้รายละเอียดข้อดีข้อเสียแคมเปญต่างๆนะฮะไม่ให้ตกเทรนเกี่ยวกับ เอ็ม จี ห้า รุ่นนี้เลยครับเข้าไปที่ Facebook Group นะครับ Search New เอ็ม จี ห้า Club Thailand ครับคุณจะได้ข้อมูลครบถ้วนรายละเอียดและรู้จริงเรื่องรถ เอ็ม จี ห้า แน่นอนครับสำหรับกลุ่ม Facebook นี้เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ reaction ในการนั่งรถแบบเต็มสมรรถภาพจะเป็นอย่างไรนะฮะไป ตอนนี้นะฮะเราอยู่บนรถนะครับเนี่ยอยู่กับ
รถติดไม่อยู่เรือ
น้าแจ่มแหลมจุงเบยครับ เมื่อวานผมนั่งสตาร์เลียแล้วขับได้แค่นี้เองเหรอ
โอ้ตรงนี้ก็ปรับตรงนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยนอยขิงดิขิงพี่เขาหน่อยดิ
สักเท่าไหร่เชียว
มันจะไปอะไรรถมันก็ได้แค่นี้แหละ ขำๆ
เฮ้ยมันอยู่เหรอมันจะพลิกไปฝั่งนี้ปะเนี่ย
เฮ้ย มึงเอาโค้งอยู่นะรถอะ
โอ้โหอันนี้ขับหน้าขับหลังเนี่ย
ขับหน้า
โอ้ยอย่าโดน
ได้อยู่นะ เราพยายามจะให้มันปัดนะมันไม่ยอมปัดนะ ระบบมันก็
เดี๋ยวนี้รถใหม่ระบบมันดีขึ้นเยอะนะพี่
ใช่ ไหนอะมันก็ไม่ยอมนี่ฮะก็ล็อกเข้ามา
เออเออพยายามจิกหน้านะ
มันก็ดึง ใช่ ได้อยู่นะ
กะเพรากะเพรา
กระเพรากระเพรา เดี๋ยวจบงานนี้ทางเอลิกก็จะเปลี่ยนยางกันนะครับสี่เส้น
โอ้โห ตัวนี้มันมีเกียร์กี่ speed อะไรไงบ้างเนี่ย
แปด speed ครับ
แปดเลยเหรอโอ้โห
วิ่งทางไกลน่าจะดี
โอ้ เบลดีมากครับเบลดี
ดีมาก
เดี๋ยวดึงนะ
อันนี้คือมันมีลายสนามเลยแล้วแต่น่าจะขับเนี่ย โอ้ยเอาขับขับยังไงมันก็ไม่ต้องกลัวหลุดอ่ะ
นะมัน ใช่มันก็ไม่หลุดให้นะ เนี่ย
ยังไม่มีอารมณ์แบบชัดๆๆออกไปเลย
มีท่านผู้ชมบอกว่าช่วยจดเลขตัวถังคันนี้ให้ด้วยนะครับ
เออ
ใช่เหรอ
เวลาซื้อจะได้รู้ว่าเป็นคันนี้
พอยัง
โอ้
พอแล้ว
เฮ้ยได้เรื่อง
โอ้โห
เราพยายามจะให้หน้ามันออกมันก็ไม่ไปนะ มันก็พยายามล็อกเข้ามาให้
เออ มันมี traction อะไรอย่างงี้ไหม
traction มีหมดเลย
อ๋อ
พวกนี้
ว่าแล้ว
กลับแล้ว
งั้นมันออกไปแล้ว เซ็ตต้องแบบว่าเต็มประสิทธิภาพรถเลย ราคาเท่าไหร่นะห้าแสนกว่าบาท
ห้าแสนกว่าบาท
โอ้โห ได้ขนาดนี้ ระบบเบรกระบบเบรก
เบรกดีเอากำแพงไหนอะ
เขาแพงไหน
เฮ้ยโอ้โห
ระยะเบรกดีนะ
ดีพี่
สั้นเลยอะ
จริงระยะเบรกดีนะไอ้เรื่องระยะเบรกนี่ใช้ได้เลยเมื่อกี้ลองตอนรถคันหนึ่งพี่พี่ก็ลองเลยมาหกสิบก็โอเค
เป็นไงบ้างหน่อย
โอเคนะ คือแจ๊สที่บ้านทำไม่ได้แบบนี้
<laughs>
ก็จดป้ายทะเบียนเลขตัวถังไว้นะครับ
ไม่ทางครับจดไว้นะคันนี้
เป็นรถ test drive
นะ
ดูผม
ตลอดกาลครับ
ผมเป็นในนี่เลยแสกกลางเลยกู
มันเราพยายามจะให้มันแบบว่าออกอาการแบบ
พยายามให้รถเสียอาการ
เออมันก็ไม่ไปอ่ะไอบิดเข้าไปมากมันก็เข้าพอจะบานออกไปมันก็ เลี้ยวเข้ามาให้
อืม
ใช้ได้คือว่องไวอ่ะคือปกติอ่ะเราขับแบบพวกเคยพวกขับพวกสามห้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์ไหม
อ่า
พอเวลามันมันบล็อกอ่ะมันขี่ไม่ได้เลยนะแต่มันจะแบบไอ้นี่มันไปแบบ
อือฮะ
smooth อ่ะ
อันนี้พี่แชมป์เราลองขับได้ไหมเนี่ย
ไอ้ต่อต่อต่ออ้าวเฮ้ยแชมป์อีกรอบดิ
ลองไปแล้วลองไปแล้ว ลองไปแล้วลองไปแล้ว
ไม่น้อยน้อย
ฮะ
น้อย
นอยลองเลย
อ้าวลองเลยลองเลย
ลองเลย
มันจะขับได้เหรอวะ
ได้ดิเอาละเอาละ
ลองดิเดี๋ยวให้น้าแจ่มสอน ให้น้าแจ่มสอน
กูลงละกูไปละมึงนั่งกันสองคนเลย
<laughs> เดี๋ยวต่อไปนอยจะขับนะฮะ
อ่าอยากนะ
โดยมี instructor ชื่อน้าแจ่มแหลมจุงเบยคอยสอนอยู่ข้างๆครับ <laughs> ไม่เอาหน่อยเหรอสอนน้องหน่อย
ไม่ครับ เวียนหัวครับ
<laughs> ให้ก็เวียนหัวนั่งหลัง
รุ่นรุ่นนี้ไม่ต้องสอนแล้วคืออันเนี้ยผมบอกเลยนะมันเนี่ย
ครับ
กูว่าสนุกจะเล่นเองเรื่องเรื่องไม่ใช่อะไรหรอกอารมณ์เหมือนแบบเด็กได้ของเล่นแล้วอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยมันมัน
มาแชมป์ขึ้นมาเป็น กำลังใจหน่อย
ดูฮะดูดูด้วย
โอ้มีซันรูฟด้วยโอ้โห
ช่วยดิวด้วยนะช่วยดิวด้วยเปิดตกตัว
เฮ้ยขับได้เฉยเลย
เออดิวอะ
เฮ้ยพวงมาลัยเบามากท่านผู้ชม
เบรกกันเบรกกันดิว
ไอ้พวกอะไรขับได้ ขายหน่อยขายของหน่อย
พี่ดิวครับพี่ดิว
ขายของหน่อย
ข้างหลังครับพี่ดิว
ตรงไหน
นี่
ปรับให้มันหนืดให้มันแข็งได้อย่างนี้เหรอ
ได้ได้แม่งสุดจริง
น้าก็ปรับได้นะให้มันแข็งได้อ่ะ
ได้เหรอ
ได้เลย นี่
มันคงโอเค
ไง
มันคง
ปรับพวงมาลัยให้ด้วย
แฮนด์มันคงขากูมันคงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยนี่ต้องบอกว่าเป็นรถครั้งแรกอันนี้มันคือรถประเทศอะไรอ่ะพี่แชมป์
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยรถ เอ็ม จี เนี่ยเป็นรถที่ผลิตในเมืองไทย
อ๋อ
คันนี้แต่เป็นแบรนด์เมืองนอกนะครับ
อ๋อฮะ
ก็จีนมีแบรนด์จีนซื้อไปแหละนะครับก็ เดิมเนี่ยมันเป็นของ อังกฤษ
เฮ้ยโหเบรกดีว่ะ
นะครับ ก็ตอนนี้มาเป็นของ
เอ้ยมันจะกระตุกกระตุกหน่อยนะขาผมมันคันเร่งมันค่อนข้างนิ่มมา
คนไทย ใช่ใช่ ค่อยๆขับแล้วกันนะเราอยู่กับดิวด้วยนะขับให้ดีๆนะดิวนี่นักดิฟแปลกประเทศไทยนะ
อ้าวไม่ขับไม่ไปอ่ะ
ไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยาก
หรือเข้าเกียร์ผิดป่ะ
ใช่เข้าเกียร์ผิดครับอ่านี่เป็นออโต้ธรรมดา
อ่า
อ่าตอนนี้เรามาเปลี่ยนคันนะฮะแล้วก็เราจะให้พี่ดิวนะครับไปทดสอบรถ เอ็ม จี ครับวันนี้ผมจะไม่ขับเองผมบอกเลยว่าผมขับในถนนจริงแล้วในสนามผมให้คนที่มีความสามารถดีกว่าคนที่มีทักษะในการขับขี่รถสูงๆดีกว่า
คุณก็พูดซะผมกดดันเลยโอ้โห
นะฮะ
จริงๆแล้วบนถนนผมอะขับกากมากแต่ในสนามเราจะเอาจริงเอาเอาแรงเอาเอาแรง
นี่ นี่ นี
แต่ว่า
่
นี่รถใหม่อะเนาะแต่เมื่อกี้ลองไปแล้วรอบนึงก็ถือว่ามันดีครับแต่เมื่อกี้อิงแฟนผมนั่งไงกุยกุยกุยหยุดเบาเบาเบาอยู่
ครับ อ๋อ
เมื่อวันนี้เป็น
เลยผมก็เลยไม่กล้าเอาจริง
ถึงว่าถึงว่าไม่ยอมมีลูกนะฮะเพราะอิงกลัวกลวยครับ <laughs> ใครที่ดูอยู่นะฮะนี่คือ
วันที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
โอ้โหมึงบอกวันด้วย
เฮ้ยอวยพรด้วยฟัง
ยี่สิบเอ็ดเวลาสิบหกนาฬิกาเจ็ดนาที สภาพอากาศที่บ้าน ปากอาจมีเมฆ
อ่ามีเมฆ
เป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิสามสิบสี่จุดสี่
เป็นส่วนใหญ่
องศาเซลเซียสขอให้เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับ
ขอเดินพัน <laughs> ขอบคุณครับเฮ้ยเมื่อกี้มันปรับปรับโหมดไอ้พวงมาลัยตรงไหนนะ
<laughs> ขอบคุณครับ นี่ครับ
อ่ะ
ปรับพวงมาลัยได้อ่ะเป็นมั่นคง
มันคงไปเลย
นะครับ
อ่าก็จะก็จะหนืดขึ้นมาอีกหน่อยฮะ
ครับ
ฮะ
ก็ไปดูลีลาของพี่ดิวครับ นี่นี่นี่ฮะอ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มันใส่เต็มเลยเว้ยมันใส่เต็มเลยเว้ย นะฮะ
มันต้องรอให้ torque เข้ามา
แต่อาการรถมันดีมากเลยนะ
ใช่มันอยู่แหละ
ครับ มันไม่มีปัดเลยนะ
ขาดอย่างเดียวขาด bucket seat ตอนเนี้ย
ครับ
เนี่ยพอรอบติดปุ๊บมันสามารถไปได้เลย เนี่ยถ้าเป็น ถ้าเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะ ดึง
ดิฟได้เลย
ดิฟได้เลย เนี่ยเบรกปุ๊บอยู่
คือเบรกทำได้ดีอ่ะ
ใช่
คือที่เรา test กันเนี่ยมันอยู่ในสนามไงชีวิตจริงมันไม่มีขับอย่างนี้หรอกคือมันช่วยได้ตอนที่เราฉุกละหุกจริงๆครับ
ใช่ครับ เนี่ยผมกระทืบเบรกแบบสุดเลยนะเมื่อกี้
ครับ
โอ้นี่คือสุด limit ของเขามันจะเริ่ม under แบบ
ครับ
กึกกึกกึก เนี่ยไม่มีการแบบ
เสียอาการเลย
เสียการหรือรู้สึกว่าจะพลิกคว่ำอ่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า
ครับ รถมูลค่าคันละห้าแสนกว่าหกแสนอ่ะ
ใช่มันได้ขนาดนี้อ่ะรถคันละล้านกูยังไม่กล้าเลยใช่
<laughs>
กูแข่งนะฮะโอ้โห
เหนื่อยอ่ะผมบอกเลยว่า
เหนื่อยอ่ะบอกเลย
ถ้าตัดเรื่องอัตราเร่งต้นนะคือมันต้องทำใจเพราะว่าหนึ่งตัวถังมันใหญ่
อืม
แล้วก็น้ำหนักอ่ะหนัก พันสองร้อย
ใช่
กิโลเมตรไอ้พันสองร้อยกิโลกรัมก็ตันกว่าแล้วก็ตัวเครื่อง พันห้าร้อย ซีซี แล้วแรงม้าแค่หนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้าครับเราก็ต้องทำใจในเรื่องส่วนของตรงนี้แต่แม่งให้มาอัดแน่นมากด้วยระบบ
ครับ
control ต่างๆให้มาแน่นมากนะฮะ
คือรถเขาใช้งานรถ พันห้าร้อย ซีซี Eco Car เนาะมันก็ต้องประมาณนี้ไม่ใช่เอาไปรถแข่งสนามมันไม่ได้เทียบกันไม่ติดหรอกครับ
ครับ หลายๆคนอยากถามคุณดิวหน่อยว่า
ครับกู
รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้เหรอฮะรู้สึกเวียนหัวกูจะอ้วก
<laughs>
ห่างหายจากการ drift มานานคันนี้มันโอเคมันค่อนข้างตอบโจทย์นะสำหรับการใช้งานในเมืองอ่ะขนาดเราขับในสนามทดสอบเราขับหนักขนาดนี้มันเอาอยู่อ่ะผมเลี้ยวแบบสุด limit ของของรถอ่ะแต่รถมันมันยังอยู่อ่ะซ้ายสุดขวาสุดปั้งมันอยู่อ่ะมันไม่มันไม่มีอาการที่จะฟ้องว่ามันจะพลิกคว่ำหรือว่าเสียเสียอาการเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีของรถที่
ครับ ตอนที่จะใช้งานกัน
เออรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะถ้าคนธรรมดาขับคุณลุงคุณป้าขับไปตลาดโอ้โหสบาย
ครับ ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัย safe ต่อชีวิตแน่นอน
นะครับก็สำหรับใครนะฮะที่อยากไปติดตามคุณดิวนะฮะช่องทางการติดตามของคุณดิวช่องอะไรครับ
ช่องตามไปดิวนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
นะฮะใครที่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ เทน ไฟท์ เทน ที่คุณดิวต่อยนะฮะแล้วก็ในวงการบันเทิงเป็นดารานะครับก็ตอนนี้มาทำช่อง
ครับผม
channel YouTube ฝากติดตามด้วยคุณจะได้รู้รายละเอียดเรื่องรถเรื่องกินไลฟ์สไตล์นะครับลองไปติดตามดูนะฮะฝากกันติดตามหน่อยใครติดตามแล้วพิมพ์คอมเมนต์หน่อยสนับสนุนเพื่อนผมหน่อยฮะ
ครับผม ใช่ครับดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะฮะบางคนดูอย่างเดียวลืมกดนะฮะ
ใช่ครับช่อง ช่องผมนะช่องมัน <laughs> ช่องมันด้วย
ไอ้ต้องตามต้องตามไปดิวด้วยโอ้โห
<laughs> ฝากด้วยนะกันครับอ่ะเดี๋ยวเราไปถามน้องนอยกันดีกว่าว่าขับแล้วเป็นยังไงไปถามพี่น้าแจ่มแล้วเป็นยังไงให้สรุปอีกทีหนึ่งสำหรับแฟนคลับของ สามร้อย Garagelife จะได้สบายใจในการตัดสินใจซื้อรถเอ็มจีห้า
เอาท่าไหนดีฮะ
ครับ สวัสดีครับพี่แพนครับ
สวัสดีครับ
หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีครับพี่แพนเบาฟุ้งนะฮะ
อืม
บอสผมเอง <laughs> วันนี้เป็นไงพี่ขับ เอ็ม จี ห้า ตัวใหม่
ก็ประทับใจนะเอางี้ดีกว่าเรียกว่ามันสมเหตุสมผลกับราคาดีกว่าแล้วราคาแบบเซอร์ไพรส์อะราคาถูก
อืมหนาวอะแบรนด์อื่นมีหนาวอะ
เออ เออเราเห็นแบบที่เขาถ่ายมาก็เห็นภายในก็ดูสวยแล้วนะพอมาดูรถจริงอ่ะมันจะเห็นรายละเอียดที่เราไม่เห็นในจออีกเยอะเลยใส่ใจในการออกแบบรายละเอียดภายภายในค่อนข้างประทับใจเลยแล้วก็เมื่อเช้าได้ลองขับแล้วก็ชอบหมดด้วยตัวรถเราเห็นสเปคมาตอนแรกว่าแบบเอ๊ะหนึ่งจุดห้าไม่มีเทอร์โบไซส์รถขนาดเนี้ยรู้เลยว่าน่าจะไม่พอสำหรับเราละอาจจะช้าซึ่งซึ่งซึ่งก็ช้าแต่ว่ามันจะได้ตรงประมาณสักเกียร์สามเกียร์สี่คือยาวๆนะลดลดลงไปเท่าที่ลองนอกนั้นโอเคหมดเบรกที่ดีก็คือฟังก์ชันความปลอดภัยพวกระบบช่วยต่างๆมีให้กดแบบกดในรถแล้วก็อันหนึ่งก็คือตัวปรับพวงมาลัยปรับแบบขับธรรมดาสปอร์ตแบบซิ่งคือฟังก์ชันเนี้ยมันมีในรถซุปเปอร์คาร์ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ในในเอ็มจี
ครับ ครับ โอ้มันมีนะพี่นะ
ไฟว์ เนี่ย
มีหลายอย่างมี blind spot มี
เออเออ
lane change มีครบหมดเลยพี่
เออคือแบบตัวท็อปเนี่ยมีซันรูฟอีก
ครับ
ราคาไม่ถึงเจ็ดแสน
สำหรับพี่แพนคิดว่ามันคุ้มค่าไหมพี่กับเงินที่เสีย
คุ้มมาก คุ้มมากผมว่ามันมันมันน่าจะแบบมาเป็นตัวที่ผมว่าเรียกว่าปฏิวัติวงการรถของ segment นี้ได้เลยมันกินสอง segment เนี่ย eco car กับรถไซส์
B segment
M แล้วกันเออรถไซส์ M อ่ะคือ perfect <laughs> ดี
ใช่ตัวตัวตัวแข่งมันไม่มีเลยพี่นะ
อืมเออ
อืมแล้วผมมองว่าอย่างหนึ่งนะพี่แพนผมคิดว่า
อืม
มันปฏิวัติ เอ็ม จี เลยในความรู้สึกของคนอื่นที่อาจจะรู้สึกว่า
อ่าใช่
เอ็ม จี รถมันก๊อกก๋อยรถมันแบบไม่ดีนู่นนี่นั่นรุ่นนี้แม่งมาพลิกเลยอ่ะพี่
อ่า อ่าอ่า โอ้ภายในนี้แบบจัดเต็มมาก
แล้วตอนนี้เบาฟุ้งมีแคมเปญพิเศษอะไรกับเอลิสมอเตอร์ไหมพี่
ก็ออกเอ่อ เอ็ม จี ที่ เอ็ม จี Elite ทุกคันก็แถมฟิล์มเบาฟุ้งแล้วก็มีกล้องหน้ารถให้กล้องหน้ารถก็มูลค่า
ครับ ครับ
ห้าพัน
ฟิล์มเป็นฟิล์มแบบไหนพี่
ก็เป็นเซรามิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ลองไปติดตามดูทั้งเรื่องรถ เอ็ม จี แล้วก็ตัวฟิล์มฝากไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แพนมากนะครับผม
อืม อืม ครับครับ
ครับพี่ คลิปนี้จะจบไม่ได้ครับ ถ้าขาดคนนี้ครับ พระอาจารย์ตักหมอครับ อาจารย์รบกวนหน่อยครับ ขับแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดี
ถามว่าวันนี้มีเงินหกแสนกว่าบาทคุ้มไหม
คุ้ม
ซื้อไปต้องทำอะไรบ้าง
ทำสวยอย่างเดียว
เนาะ
แม่งไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยคือต้องเข้าใจก่อนรถราคาห้าเอาเอาราคาตัวท็อปเลยรถราคาหกแสนกว่าบาท
หกแสนแปดเก้า
option ให้มาระดับรถล้าน option รถล้านกว่าบาทในราคาหกแสนกว่าบาทช่วงล่างเฟี้ยวไซส์ใหญ่ก็จะเอาอะไรอีกอะอยู่ที่คุณแล้วว่าแบบจะซื้อหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แล้ว concept car เมื่อไหร่ทำครับ
เจอแน่นอนคือ
เราจะไปวิจัยกัน
รถรถเนี่ยมันดีแต่มันยังดีไม่สุดอยากสุดต้องมาเจอที่ เอ แท็กซี่
ครับ อยากจบเลี้ยวมาหาตั้งอย่างเดียวนะฮะ
นี่ ต้อง
ที่เหลือเดี๋ยวน้าแจ่มมารับผิดชอบให้
คือมันเป็นรถที่แม่งมองแล้วแม่งน่าแต่งจัดอะกูพูดเลยใช้คำว่าจัดนะแต่จริงๆใช้คำว่าน่าแต่งเลยอะ
ใช่ ครับ
เออนี่สุภาพไงเออคลิปคนอื่นนะสุภาพนิดนึง
<laughs> ได้ก็เดี๋ยวรอชมกันครับ โปรเจกต์มาแล้วแน่นอน
มาแล้วตอนนี้อยู่ในหัวมันแล้ว
นะฮะ จัดทรงลงล้อสไตล์ เอ แซด ซี Original ครับ
ใช่
ฝากติดตามช่องน้าแจ่มด้วยนะฮะ เอ แซด ซี Original นะฮะ ก็ใครที่ติดตามก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วย
เฮ้ย
โควิดไหมเนี่ย
ไม่เหลือ
ขอบคุณน้าแจ่มด้วยนะฮะ งานนี้ขาดไม่ได้นะฮะบอสปิงฮะรุ่นพี่ผมเองครับ
สวัสดีครับ
ผมถามพี่หน่อยวันนี้ลอง
ครับ
เอ็ม จี แล้วชอบหมดทุกอย่างเลยหนึ่งคุ้มค่าคุ้มราคาจ่ายไปหกแสนกว่าบาทแต่ได้มาแน่นเอียดผมว่ารุ่นนี้ขายดีแน่นอนแต่มีคำถามถามผมมาว่าถ้าจะใช้ เอ็ม จี เนี่ยต้องเป็นเรื่องช่างด้วยต้องหัดซ่อมเป็นให้ด้วยครับ
อ่าต้องเข้าศูนย์ต้องเข้า ฉะนั้นเนี่ยต้องเลี้ยวรถเข้าไปที่เอลิสเลยนะครับเอลิสมอเตอร์ทุกสาขาหกสาขาข้างล่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เอ็ม จี ห้า เนี่ยมาพร้อมกับ warranty
ครับ
สี่ ปีเลยนะครับ แล้วก็แสนสองหมื่นโลนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันครบจบแล้ว แล้วก็ตัวรถเองอ่ะ functional เนี่ยคือไม่ได้แบบมีอะไรที่ยากหรือว่าการซ่อมบำรุง maintenance พวกนี้เป็นรถที่ซ่อมบำรุงไม่ยากนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้เรื่องของการดูแลนะครับ แล้วก็เอลิสเองก็มีบริการ หก สาขานะครับ
ครับ
ณ ปัจจุบันนะครับ ในเครือมีของพระนครกับนครหลวงก็สามารถที่จะดูแลลูกค้าได้อย่างเต็มที่ครับ
ยังไงก็สบายใจได้เพราะว่าสิ่งแรกที่คนกลัวเรื่องซ่อม
ใช่ใช่ใช่
กลัวไม่มีความรู้กลัวตัว dealer ให้ข้อมูลไม่ได้
ผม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 แชร์นิดนึงแล้วกันผมว่าในก็มันก็จะมีข่าวนะว่าว่า
ครับ ครับ
เอ็ม จี เองก็มีปัญหาเรื่องผลิตภัณฑ์เยอะ
ครับ
นะครับ แต่ผมก็บอกเลยในในฐานะที่ผมดูบริหารหลายแบรนด์นะครับ
ครับ
เอ็ม จี เองก็พัฒนาเรื่องของการบริการเรื่องของงานซ่อมเนี่ย แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่จะโอกาสในการที่จะมีปัญหาเนี่ยนะครับ ผมว่าน้อยลงเรื่อยๆ เท่าที่ผมผมผมจับสถิตินะครับ เอ็ม จี ปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์เขาดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปัญหาเรื่อง product ก็น้อยลงเรื่อยๆ มีบ้างแต่ว่าผมคิดว่ามันมันก็เป็นทุกแบรนด์ที่มันมีครับแต่ว่าการบริการผมว่าเขาแก้ปัญหาได้เร็วแล้ว
ครับ
ปัจจุบันดีขึ้นเยอะครับ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจ เอ็ม จี Eris นะฮะอยากทดสอบรถเนี่ยติดต่อ Eris ได้เลย
ยินดีครับ ยินดีครับ ฝากที่เอลิสนะครับนี่เลย
แล้วตอนนี้มีแคมเปญอะไรบ้างพี่
จริงๆ ตอนนี้เนี่ย จริงๆทำไม่ได้เท่ากันนะครับแต่ว่าตอนนี้ซื้อรถกับเอลิสเนี่ย
ครับ
อันดับแรกเลยนะครับ มีกล้อง
ฟิล์มหน้ารถ
กล้องเบาฟุ้ง <laughs> กล้องเบาฟุ้ง
ครับ
นะครับ มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
ครับ
บริการให้เลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็มีเสื้อเอลิสแล้วก็ member card นะครับ บริการลูกค้านะครับ อย่างเต็มที่ครับ
และที่สำคัญมีฟิล์มด้วยใช่ไหมพี่อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะลูกพี่ผมเอง
ใช่ โอ้มีเขาเรียกว่ามีเป็นเซตให้เลย ผมผมมีเซตให้เลย ซื้อปุ๊บมีเซตให้เลยครบเซตให้ครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ด้านล่างแล้วกันฮะแล้วใครสนใจก็ลองไปติดต่อดูแคมเปญต่างๆผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้แบบถูกกว่าที่อื่นเพราะว่ามันเป็น flat rate ของราคาอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมว่าผมเน้นเรื่องของบริการเรื่องของการดูแล แล้วก็เน้นเรื่องของตัวแคมอ่ะผมมีแคมเปญเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าดีกว่า
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นการดูแลลูกค้าให้ได้ความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่มาบริการครับ
ครับ ครับ ผมบอกเลยครับถูกแพงไม่เท่าไหร่ครับแต่มากด้วยคุณภาพแล้วก็มิตรภาพที่ดีกลับไปครับ
ครับครับ
ยังไงก็นี่ขอบขอบขอบคุณพี่ปิงมากๆนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับก็เดี๋ยว
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามา test รถกับ เอ็ม จี ห้า แล้วสำหรับคนที่ดูอยู่ครับรู้สึกอย่างไรบ้างวันนี้ที่มีการ test รถแบบเต็มกราฟวันนี้ถึงพริกถึงขิงทุกอาการของรถทุกการขับขี่ครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับในการที่เรามารีวิวรถเจ้า เอ็ม จี ห้า วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องศูนย์บริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาการในการขับขี่และมีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านครับที่มาขับขี่กันนะฮะไม่ว่าจะคุณดิวฮะไม่ว่าจะเป็นพี่แพนไม่ว่าจะเป็นพี่ปิงนะฮะนอยไดโวนะแจ่มครับให้ข้อมูลคุณได้ชัดเจนแน่นอนสำหรับวันนี้คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆที่ช่วยให้คุณตัดสินใจ เลือกรถคันใหม่ของคุณครับเป็นประโยชน์แน่นอนสำหรับคลิปนี้แต่ที่สำคัญครับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ็ม จี ห้า ครับฝากกลุ่มด้วยนะฮะกลุ่ม New เอ็ม จี ห้า Club Thailand ครับเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนแคมเปญรายละเอียดปัญหาได้กับทุกคนครับจะทำให้การขับขี่รถยนต์มีความสุขมากขึ้นครับถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ Channel YouTube ด้วยวันนี้ขอบคุณครับ Elis Motor เอ็ม จี พระนคร เอ็ม จี นครหลวงครับขอบคุณเบาฟุ้งครับฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีครับขอบคุณนะจำ เอ ซี Original ฮะขอบคุณเพื่อนผมครับดิวตามไปดิวฝากกดติดตามด้วยนะฝากกดติดตามด้วยใครกดติดตามแล้วบอกว่ามาจากช่องสามร้อยด้วยนะมันจะได้มากับช่องผมหน่อยเดี๋ยวมันดังแล้วมันไม่มาผมแล้วนะฮะแล้วก็ขอบคุณนอยไดโวด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณจริงๆครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะไปไหนกันต่อนะฮะสวัสดีฮะ
อยากให้คุณมาลองสามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอนสามร้อย Garagelife คุณอยังมัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ yeah ใครเห็นก็บอกให้เบาๆโปรยไปไปกับแบงค์